อันนี้ไม่ต้องติดตามนะคะ อันเนี้ยนิสัยโคตรแย่ชอบ ทำคลิปไม่ให้ทุกคนมาติดตามช่องเราเราก็เลิกติดตามช่องเรานะคะ นี่คือเหตุผลมีน้องลิซ่าถาม แล้วก็ส่งลิงก์มาให้พี่ก็จัดการเรียบร้อยนะคะ จะเจอดีเดี๋ยวมึงเจอดีสัตว์ ยอมมาทนแล้วนะ โดนด่าข้างเดียวบอกว่ากูทน กูไม่ทนเว้ย เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ แต่ก็พอได้ยินแหละ ถ้าพี่วงไปอีกอันหนึ่งน้องไม่ต้องติดตามนะคะ bye bye ค่ะ นี่ อันนี้ไม่ต้องติดตามเลยค่ะไอ ผมสองสีเนี่ย อืม ชอบนิสัยโคตรแย่เลย เห็นไหมน่ะ อืม น้องลิซ่าคนนั้นนะคะเป็นคน เป็นคน พูดดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะเห็นความแสบของมันค่ะ
โอ้ยผ้าเช็ดเท้าวาง
I'm gonna pop some tags. Only got.